สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ออกประกาศคำสั่งปิดโรงเรียนในสังกัด 437 แห่งเป็นการชั่วคราว ในวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม 2565 เป็นเวลา 1 วันค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อทำความสะอาด ป้องกันการติดเชื้อไปยังเด็กนักเรียนนะคะ หลังจากที่มีการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียน รวมทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสกกทมค่ะ สหรัฐแถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสฝีดาษลิงรายแรกนะคะ เป็นชายค่ะ ซึ่งทางแพทย์ได้เปิดเผยว่าไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ เพราะว่าผู้ป่วยรายนี้ไม่มีประวัติการเดินทาง และไม่เคยใกล้ชิดกับสัตว์ที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค หรือพาหะของโรคค่ะ พร้อมทั้งระบุว่าปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ติดเชื้อฝีดาษลิงมาจากการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับชาย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะได้มีการพบการติดเชื้อในประเทศอังกฤษ 7 รายค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะ ได้ออกมาเตือนค่ะว่าจะพบการติดเชื้อในอังกฤษมากขึ้น คุณกทาวุฒิทองไทยค่ะ หรือว่าอาจารย์ไข่มารีหัวหน้านะคะ ประธานสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทยค่ะ เข้าหารือกับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 นะคะ หรือว่าสปก.สบค เพื่อขอให้รัฐบาลช่วยเหลือผู้ประกอบการสถานบันเทิงค่ะ โดยรอผลการประชุมสบคชุดใหญ่ในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะคะ ว่าจะมีการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติม และจะมีมติผ่อนคลายให้สถานบันเทิงผับบาร์กลับมาเปิดบริการหรือไม่ค่ะ เพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้น กองทัพบกจัดพิธีบำเพ็ญกุศลให้แก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตในการปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยปี 2553 ค่ะ จำนวน 7 นาย โดยมีพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานนะคะ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีค่ะ โดยผบ.ทบ.เนี่ยบอกว่าการใช้ความรุนแรงแก่กันและกันนั้นไม่มีอะไรดีค่ะ และก็ขอใช้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียน